จะมีก็แต่ ตอนที่ผมแข่งเปียโน
เพลงรักนับล้านที่มีมากมายอยู่บนโลกแต่มีแค่เพลงเดียวที่มันเป็นของเราสองคน
ที่เขาสองคนจะมาดูผมซ้อมกัน
นี่เป็นเพียงประโยคเด็ดโดนใจจากภาพยนตร์รัก ที่เขาจัดหนักจัดเต็มกันออกมาต้อนรับวันแห่งความรักที่จะถึงนี้ค่ะ
แต่ต่อให้ผมเก่งแค่ไหน เขาก็ไม่มีทางกลับมาอยู่ด้วยกัน
โดย The Melody รักทำนองนี้พูดถึงหนุ่มสาวที่ค้นหาเป้าหมายในชีวิตและความรัก บอกให้รู้ว่าความรักที่แท้จริงเกิดจากการเรียนรู้
สัญญาคุณมาเล่น backup ให้ผม
แบ่งปันให้กับผู้อื่น อย่างรากลึกลงในใจของทั้งวินและหมอกที่รับบทโดยแดน วรเวชและฉัตร ปริยฉัตรโดยในงานเปิดตัวรอบสื่อนั้น นอกจากจะมีการเดี่ยวเปียโน สื่อถึงเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว ก็ยังมีเซอร์ไพรส์จับนางเอกของเรื่องมาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ขึ้นเวทีกับแดนเป็นครั้งแรก เรียกเสียงกรี๊ดกราดจากแฟนคลับกันได้ทั่วหน้าเลยล่ะค่ะ
เป็นภาพยนตร์รักโรแมนติกดราม่านะครับที่เราอยากให้คนดูได้เห็นถึงความรักอีกแง่มุมหนึ่งว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยความรักมันดีครับสำหรับชีวิตแล้วมันสามารถเป็นแรงผลักดันให้เรามีกำลังใจแล้วก็ทำสิ่งดีๆได้ เราอย่าไปมองจุดลบของความรักแค่นั้นเองนะครับ เรารู้สึกว่าเราเห็นเขาทั้งคู่แล้วเนี่ยมันใช่ผมไม่ได้ตัดสินจากอย่างอื่นนอกจากความรู้สึกอะครับเวลาผมตัดสินที่จะเลือกนักแสดงก็คือดูจากว่าเขามีสิ่งที่เราอยากได้หรือเปล่า ความรู้สึกมันบอกชัดว่าต้องเป็นสองคนนี้ในวันที่เราคุยด้วยกัน เราก็เลยรู้สึกว่าสองคนนี้แหละครับเหมาะสมที่สุดสำหรับตัวละครวินกับหมอกในเรื่องนี้ครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งแรงบันดาลใจแล้วกันนะครับทำให้เราทุกๆคนนะครับหันมามองคนข้างๆของเรา แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่คนข้างๆของเราให้มีความสุขที่สุดในวันที่เรามีกันอยู่นะครับ
พอรู้ว่าได้เล่นเรื่องนี้ค่ะก็ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่า เป็นหนังเรื่องแรกด้วยแล้วก็ด้วยตัวบทด้วยตัวการถ่ายทำแล้วก็สถานที่ที่ถ่ายทำคือ รู้ว่า คือมันเป็นสิ่งที่ยากอะค่ะสำหรับฉันแล้วก็ เราต้องได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะค่ะเพราะว่าเรื่องนี้ฉันได้ร้องเพลงด้วยแล้วก็ไปถ่ายทำถึงแม่ฮ่องสอนเนาะเหมือนได้ไปเที่ยวด้วยอะค่ะ
14 กุมภานี้นะครับก็ฝากสำหรับทุกๆคนนะครับเข้ามาดูเรื่อง The Melody รักทำนองนี้นะครับก็ไปเติมเต็มความรักดีๆนะครับแล้วก็ หันมามองคนรอบข้างของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนไม่ว่าเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับผมหวังว่าความรักของทุกคนคงจะดีนะครับตั้งแต่วาเลนไทน์นี้เป็นต้นไปนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผม
ใครที่ชื่นชอบหนังรักโรแมนติกปนดราม่าอย่างนี้ และอยากจะตามหาตัวโน้ตที่เคลื่อนไหวได้จริงบนแผ่นฟิล์ม พลาดไม่ได้ค่ะกับภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะนอกจากข้อคิดดีๆที่คุณจะได้นำไปปรับปรุงความรักของตัวเองแล้ว วิวสวยๆจากเรื่องนี้ก็ยังเป็นกำไรให้เพลินตากันอีกด้วยค่ะ
รู้ไว้ฉันรักเธอเสมอ ไม่ว่าเมื่อไร